แกว่าอีก3 วันวันเกิดฉัน ลูกมันจะจำได้ไหมอะ
พ่อขับรถมาตั้ง30 กิโลเพื่อเอาผักมาให้หนูเนี่ยนะ
อีก3 วันเป็นวันเกิดของแม่เขาแล้วหนูจะไปหาเขาได้ไหมลูก
เราทิ้งงานที่นี่ไปไม่ได้หรอก พ่อกลับไปเถอะ พวกเราจะทำงานต่อ
นี่อย่าบอกนะว่าแกไปหาลูกแล้วลูกว่าไง
ไม่เจอ
ตาเปียกตาเปียก
Lovely Family TV
จุ๋มไหมจุ๋ม
โอ้ จะเรียกอะไรกันนักกันหนา มีอะไรตาเปียก
งานแกเสร็จหรือยังจะได้กินข้าวจะได้รีบไปไล่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมากินได้เลย
อย่าแย่งฉัน
พี่บีม
แหล่ไข่ต้มทั้งหมดต้องเป็นของฉัน
เอาพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันตลอดเลย
อ้าว พ่อไปไหนล่ะแม่
ไม่รู้ อ้าวนั่นมาพอดีเลยตาเปียกมากินข้าวเร็วลูกจะได้รีบไปมหาลัย
พ่อมาเร็วนั่งข้างหนูนี่
แม่ หนูใกล้จะจบแล้ว แม่จะให้อะไรหนูอะ
พ่อล่ะมีของขวัญอะไรให้หนูไหม
มี มะเงกแม่ไง
เอ้า
พ่อแม่เหนื่อยสายตัวแทบจะขาดจบแล้วแทนที่จะมาช่วยกลับมาขอของขวัญมาเงกเถอะ
ล้อเล่นนะแม่เดี๋ยวถ้าหนูเรียนจบและได้ทำงานดีๆนะหนูจะสร้างบ้านให้แม่ใหม่เอาให้เลิศหรูอลังการเลย
ผมนะ จะพาพ่อกับแม่ไปตัดชุดสวยๆ จะออกรถหรูๆ ขับพาพ่อกับแม่ไปไร่เลยแหละ
เวอร์
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกลูกแค่ลูกเรียนจบพ่อก็ดีใจแล้ว
แม่ ป้อนไข่ต้มหนูหน่อย
โตแล้วกินเองได้แล้วทำไมแม่ต้องป้อนด้วยล่ะ
ไม่เอา แม่ต้องป้อน ไม่งั้นหนูลาออกจากมหาลัยเลยนะ
อ่ะก็ได้
แม่แม่ อย่าลำเอียงป้อนหนูด้วย
พอกันเลยทั้งพี่ทั้งน้อง
โหแม่ป้อนพี่บีมคำใหญ่อะไข่หนูหมดแล้ว
ว้ายว้ายอย่าแย่งว้าย ว้าย
พี่บีมมากินด้วย
อย่าแย่งว้าย
จุ๋ม นึกถึงกิ๊กไง
กิ๊กเกิกอะไรล่ะ เห็นไข่ต้มแล้วคิดถึงลูก
ไม่ต้องเป็นห่วงลูกหรอก ลูกมีงานทำสบายแล้ว
<sighs> หัวอกคนเป็นแม่ก็อดเป็นห่วงลูกไม่ได้หรอก เออตาเปียก
อะไรล่ะยายจุ๋ม
แกว่าอีก3 วันวันเกิดฉัน ลูกมันจะจำได้ไหมอะ
นี่แกสนใจวันเกิดหนึ่งจำเมื่อไหร่ยายจุ๋ม
จริงๆฉันไม่ได้สนใจวันเกิดหรอก ฉันคิดถึงลูก อยากให้ลูกมาหา นานแล้วนะ ที่ไม่ได้เจอกัน
เอ๊ะ ใครมา
พี่บีม พ่อมา
คุณออมคะ ขออนุญาตนะคะพอดีพ่อหนูมาค่ะ
ตามสบาย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเร็ว
พ่อ
เบียมเดี๋ยว
มาทำไมเนี่ยพ่อ
พ่อมาเยี่ยมพ่อผักในสวนมาฝาก
พ่อขับรถมาตั้ง30 กิโลเพื่อเอาผักมาให้หนูเนี่ยนะ
นี่มันผักปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพลูก
แต่พวกเราสองคนไม่ได้ทำกับข้าวนะพ่อ พ่อเอากลับไปเถอะ
ก็ได้ลูกอีก3 วันเป็นวันเกิดของแม่เขาแล้วหนูจะไปหาเขาได้ไหมลูก12 ปีนะลูก ที่หนูยังไม่ได้กลับบ้านแม่คิดถึงหนูมากนะ
พ่อ พวกเราไปตอนนี้ไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะลูก
เราทิ้งงานที่นี่ไปไม่ได้หรอกเราต้องทำงานพ่อ
งานที่นี่มันสำคัญขนาดนั้นเชียวเลยลูก
ใช่พ่อพวกเรารักที่นี่มากรักเจ้านายเพราะเจ้านายดีกับพวกเราและรักพวกเรามาก
พ่อกลับไปเถอะ พวกเราจะทำงานต่อ
พ่อต้องขับรถมา30 กิโลเพื่อมาให้หนูไล่พ่อกลับบ้านเลยลูก
คุณออม
ฉันได้ยินหมดแล้วนะ ที่เธอคุยกับพ่อ ขอบใจนะ ที่เธอรักที่นี่ รักฉัน
ไม่เป็นไรครับ เพราะคุณออมดีกับพวกเรามาก
ใช่ค่ะ คุณออมรักพวกเรา พวกเราก็เลยอยากตอบแทนบุญคุณค่ะ
แล้วพ่อแม่เธอ เขาไม่รักพวกเธอเหรอ พวกเธอ ถึงได้ไม่อยากตอบแทนบุญคุณเขา ฉันขอถามอะไรพวกเธอหน่อยสิ ถ้าวันหนึ่ง ฉันไล่พวกเธอออก พวกเธอยังจะรักที่นี่ รักฉันอยู่ไหม
คุณออม
และกลับกัน ถ้าพวกเธอไปสมัครงานที่รีสอร์ทอื่น ฉันยังจะรัก และดีกับพวกเธออยู่ไหม ไม่มีรักใด มั่นคง เท่ากับรักของพ่อกับแม่หรอกนะ พ่อกับแม่ ไม่สามารถไล่พวกเธอออกจากการเป็นลูกได้หรอกนะ กลับกัน พวกเธอ ก็ไม่สามารถลาออกจากการเป็นลูกได้เหมือนกัน
เอาตาเปียกไปไหนมาแต่เช้าเลยเนี่ย
ไปธุระมา
ฮั่นแน่เดี๋ยวนี้หัดมีธุระ กุญแจรถอยู่ไหนเนี่ยฉันจะไปไล่
กุญแจเสียบที่รถแล้ว
อ๋อ
เติมน้ำมันด้วยนะน้ำมันเหลือขีดเดียว
อะไรกันเมื่อวานฉันเพิ่งเติมเต็มถัง นี่อย่าบอกนะว่าแกไปหาลูก
อืม
แล้วลูกว่าไง
ไม่เจอ
ตาเปียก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 
สุขสันต์วันเกิดครับแม่ ปีนี้เราสองคนกลับไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราสองคนมี present project
ใช่ค่ะ ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เดี๋ยวไปแล้ว
บ๊ายบายครับแม่
คลิปเมื่อ2 ปีที่แล้ว แม่ยังเก็บไว้ดูอยู่เลยนะลูก
ยายจุ๋มยายจุ๋ม ยายจุ๋ม ยายจุ๋ม
อะไรของแกเนี่ยตาเปี๊ยก
ยายจุ๋มยายจุ๋ม
มาแล้วมาแล้ว อะไรของแกตาเปี๊ยก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดครับแม่
ใจมากลูก
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกไปนานๆนะครับ
ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืน พวกเราสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีของแม่นะคะ
ขอบใจมากนะลูก แม่ก็ขออวยพรให้หนู เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง ขอคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยคุ้มครองดูแล และปกป้องลูกของแม่ด้วยเถิด
สาธุ
เอาตะเปียกเอาไปใส่จาน ฉันจะกินเค้ก
จ้าจ้า
ลูกของแม่ ไอ้เสิร์ชฉันจะกินต้มขม
ไม่ได้จริงๆค่ะป้าจุ๋ม
ทำไมจะไม่ได้ ฉันจะกินต้มขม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 
ทำให้คุณจุ๋มเถอะลูก เดี๋ยวค่อยไปซื้อให้ลูกค้าใหม่
ทรัพย์สินทั้งหมดของแก มันเป็นของฉันแล้ว
Lovely Family TV
เสียงอะไรดังลั่นเลย ใครทำอะไรแตก
คุณบีม ทำอะไรอะคะคุณบีมเปล่าไม่มีอะไรหนูเห็นนะคะปล่อยฉันนะ
ยายฟ้า นี่เธอไปวุ่นวายอะไรกับลูกสะใภ้สุดที่รักของฉัน
เปล่านะคะพอดีเมื่อกี้หนูเห็น
เห็นอะไรเหรอแม่บ้าน เห็นว่าฉันท้องเลยอยากมีลูก หาสามีให้ได้ก่อนเถอะนะ
นี่ยายฟ้าฉันบอกให้ไปบอกคนรถว่าฉันจะไปกินต้มขมไปบอกหรือยัง
ยังค่ะแต่เมื่อกี้
ยายฟ้าฉันบอกว่าฉันจะไปกินต้มขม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  รู้ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
รู้อยู่ว่าต้มขมมันหมดเร็ว ฉันไม่สนใจหรอกนะฉันถ่อมาเป็นกิโลเพื่อจะมากินต้มขม
แต่ป้าจุ๋มคะ มันหมดจริงๆค่ะ เหลือถุงสุดท้าย ลูกค้าเขาสั่งไว้
หมดก็ไปซื้อสิ อย่าลืมนะว่าที่ผืนนี้มันเป็นที่ของฉัน
คุณจุ๋มครับ แต่ผมกับลูกก็จ่ายค่าเช่าปกตินะครับ
ฉันก็จ่ายไม่ได้ขอกินฟรีสักหน่อย ไม่รู้ละไอ้เสิร์ชฉันจะกินต้มขม
ไม่ได้จริงๆค่ะป้าจุ๋ม
ทำไมจะไม่ได้ฉันจะกินต้มขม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 
ใจเย็นครับคุณจุ๋ม ออมทำให้คุณจุ๋มเถอะลูก เดี๋ยวค่อยไปซื้อให้ลูกค้าใหม่
ค่ะพ่อ
มานี่เดี๋ยวฉันปรุงเองเดี๋ยวมันไม่แซ่บ ถือ พริกเยอะๆมันจะได้แซ่บๆหมดไปเลย เอาน้ำปลานิดนึง เอามะนาวนี่แซ่บๆๆ ผักเยอะๆเลยเอาหมดเลยแล้วกัน โอ้โห หอมแซ่บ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  เอาดีมาเอาดีมา ใส่ดีเยอะๆจะได้ขมขมฉันอยากกินขมขม โอ้ยแซ่บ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 
พ่อ เทแบบนี้เราก็ขาดทุนนะสิ
แซ่บมาก หายยาก
คุณแม่คะ
อ้าวหนูบีมมานั่งก่อนลูก
คุณแม่อารมณ์ดีแล้วใช่ไหมคะ ดูสิ ทานต้มขมซะหมดเลย
อารมณ์ดีแล้วลูกแล้วหนูมีอะไรลูกสะใภ้สุดที่รักของแม่
พอดีที่คุณแม่เคยสัญญาไว้ว่าจะยกมรดกให้หลานนะคะ
อ๋อ นึกว่าเรื่องอะไร ได้สิลูก
ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้เธอเป็นเจ้าของมรดกหรือไง
เปล่าค่ะ แต่หนูคิดว่าน่าจะให้คุณหนูคลอดก่อนนะคะ แล้วค่อยโอนมรดก
ไม่ต้องสาระแนออกความคิดเห็นเธอเป็นแค่แม่บ้านไม่ใช่ที่ปรึกษาของฉัน ไหนลูกจะต้องให้แม่เซ็นตรงไหน
ตรงนี้ค่ะคุณแม่ บ้านหลังนี้ ที่ดินที่ชลบุรีแล้วก็รีสอร์ทที่เชียงใหม่ค่ะ
โถคุณนาย เสียรู้คุณบีมจนได้
เรียบร้อยแล้วลูก มีอะไรอีกไหมลูก
ไม่มีแล้วแหละ เพราะทรัพย์สินทั้งหมดของแก มันเป็นของฉันแล้ว
บีมทำไมหนูพูดกับแม่แบบนั้นล่ะลูก
นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่หนูจะบอกกับคุณนาย
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ป้าต้องรู้ไว้ Game over.
หนูพยายามจะเตือนคุณนายแล้วนะคะ แต่คุณนายไม่ฟัง
ไปไกลๆเลยฟ้าไปฉันไม่มีเงินจ้างเธอแล้วล่ะ
ไม่ไปค่ะ เพราะว่าคุณนายยังไม่จ่ายเงินเดือนให้หนู
เดี๋ยวถ้าฉันมีฉันจ่ายเองแหละตอนนี้ฉันไม่มี
นี่แหละออม ไร้เงินก็ไร้วาสนา หมดบารมี
ตาเสิร์ชทำต้มขมมาถ้วยสิ
น้ำซุปหมดค่ะคุณจุ๋ม
หมดก็ต้มใหม่สิฉันจะกินต้มขมต้มขมต้มขม
รออยู่นี่แหละค่ะเดี๋ยวหนูไปสั่งให้
เร็วๆล่ะ เครียด
พี่ออมทำต้มขมให้คุณนายหน่อยเดี๋ยวมื้อนี้เก็บเงินที่หนู
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมื้อนี้พี่เลี้ยงแกเองแกเป็นแบบนี้ไม่มีใครเก็บเงินแกลงหรอก
ขอบคุณค่ะพี่ออม
ไม่เป็นไร
เฮ้อฉันตกอับขนาดนี้ยังมีคนช่วยเหลือฉันอีกเหรอเนี่ย
อยู่นี่นี่เอง คุณบีม นึกว่าจะไปอยู่บ้านพักคนชราซะแล้ว
เธอมาทำไม
ฉันก็จะมายึดที่ผืนนี้ยังไงล่ะ <laughs> เอาให้หมด
<laughs> มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง เพราะที่ผืนนี้มันไม่ได้อยู่ในรายการทรัพย์สินมรดก
ฉลาดนี่ ฉลาดมาก ไม่คิดว่าแก่ขนาดนี้ยังจะมีพิษสงอยู่อีก
ขอบใจมาก แต่คนระดับจุ๋มจิตรชื่นฤทัย ยังฉลาดและมีพิษสงกว่าที่เธอคิดอีกเยอะ
หมายความว่าไง
ขอโทษนะครับ ใครชื่อคุณชนาการครับ
ฉันเองมีอะไร
คุณเป็นเจ้าของบ้านหรูที่คลองสี่ที่ดินที่ชลบุรี และรีสอร์ทที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ ฉันมีสิทธิ์ในทรัพย์สินชุดนี้แต่เพียงผู้เดียว
ทรัพย์สินชุดนี้คุณจุ๋มได้จำนองเอาไว้ และขาดส่งมา6 เดือนแล้วครับ วันนี้ถ้าหาเงิน50 ล้านมาจ่ายให้ไม่ได้ เราจะยึดขายทอดตลาดครับ
แสบ แสบ แสบมากเลยนะยายจุ๋ม
อยู่แล้วล่ะ เธอคิดว่าฉันไม่รู้จักนิสัยผู้หญิงอย่างเธอหรอ
งั้นก็ ขายไปเลยฉันไม่เอาแล้ว
ถึงจะขายตอนนี้ ก็ยังมีส่วนต่างอยู่3 ล้านบาทนะครับ
3 ล้านเฮ้ยคิดว่าจะได้มรดกอยู่ดีๆก็เป็นหนี้ทั้ง3 ล้าน ฉันไม่เอาฉันไม่เอาฉันไม่เอาเอาไป
ครับคุณครับ
คุณนายของหนูเนี่ยฉลาดจังเลยนะคะ
อยู่แล้วล่ะ ขอบใจนะที่ไม่ทิ้งฉัน
ค่ะ แต่บ้านไม่มีแล้ว คุณจุ๋มจะไปอยู่ไหนเหรอคะ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอก บ้านฉันมีตั้งหลายหลัง เงินในบัญชีฉันก็มีตั้งหลายร้อยล้าน เดี๋ยวพอเขาขายทอดตลาด ฉันก็ไปซื้อคืน
ค่ะ คุณจุ๋ม
เออ ลุงเสิร์ช
ครับคุณนาย
ฉันจะให้ลุงเช่าที่ผืนนี้10 ปีโดยไม่เก็บค่าเช่าเลยนะ
จริงเหรอครับคุณนาย
จริง
ขอบคุณครับคุณนาย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะพี่ออม
ขอบใจมากนะน้องฟ้า
ทำให้มากที่สุดคือความดี มีให้มากที่สุดคือน้ำใจ ให้ให้มากที่สุดคือให้อภัย และจำขึ้นใจให้มากที่สุดคือบุญคุณ เกิดเป็นคนจงอย่าเนรคุณใคร
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน